อย่าบังคับให้ลูกหลานเป็นแบบนี้ พ่อแม่สูงอายุ คุณนาย เคยไหมที่อยากให้ลูกหลานเป็นอย่างที่เราคิด แต่รู้ไหมว่านั่นอาจเป็นการทำร้ายพวกเขาโดยไม่รู้ตัว มาดูกันว่า เราจะสนับสนุนพวกเขาได้อย่างไรให้มีความสุขและประสบความสำเร็จในแบบของตัวเอง โลกเปลี่ยนไปเร็วมาก สิ่งที่เราเคยเจอในอดีตอาจใช้ไม่ได้ผลกับคนรุ่นใหม่แล้วลองเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของพวกเขาบ้างนะคะ เทคโนโลยี ค่านิยม และโอกาสต่างๆ แตกต่างจากสมัยเรามากการเข้าใจความแตกต่างนี้ จะช่วยให้เราสื่อสารกับลูกหลานได้ดีขึ้น การสนับสนุนคือการให้กำลังใจให้โอกาส และให้คำแนะนำเมื่อพวกเขาต้องการไม่ใช่การบังคับให้ทำตามที่เราต้องการ ปล่อยให้พวกเขาได้ลองผิดลองถูกได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเองนั่นคือการเติบโตที่แท้จริง ความสัมพันธ์ที่ดีคือพื้นฐานสำคัญของทุกสิ่งพูดคุยกันด้วยความรักความเข้าใจ และความเคารพซึ่งกันและกัน รับฟังพวกเขาอย่างตั้งใจให้พวกเขารู้ว่า เราอยู่ตรงนี้เสมอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คำชมเชย และการให้กำลังใจมีพลังมากกว่าที่เราคิด ชื่นชมในความพยายามของพวกเขาแม้ว่าผลลัพธ์จะไม่เป็นอย่างที่หวัง การให้กำลังใจจะช่วยสร้างความมั่นใจ และทำให้พวกเขากล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ อย่ารอช้า เริ่มต้นสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกหลานของคุณตั้งแต่วันนี้แบ่งปันวิดีโอนี้ ให้เพื่อนๆ และครอบครัว เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมเนื้อหาดีๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวของคุณนะคะ